คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบและจัมป์สแกร์มากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เบาเสียงด้วยนะครับ
มีหลอดให้วิ่งแสดงว่าต้องวิ่งแล้วแหละไอ้เชี่ย
อ่า
สืบที่ดีที่สุดเพื่อไปหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาว
น้องสาว กิ้วอ่านไม่ทัน
วิ่งเพื่อเปิดไฟฉาย G เพื่อเปิด backpack อันนี้กูเล่นในคอมนะ
อ่าฮะ กูมีปุ่มอยู่ไม่เป็นไร
โทรศัพท์กูไม่รู้ว่ามันทำไง
มีปุ่มอยู่
เยี่ยม ไอ้เหี้ยเข้ เฮ้ยมันให้เรายิงผีเปล่าวะ
เชี่ย เฮ้ย ยิงผีอ่ะ
เขาบอกว่าเราเป็นนักสืบนะเว้ย detective อะ
อ๋อ เมื่อกี้กูอ่านไม่ทัน เชียยังเอาอ่ะ
ไฟฉายเปิด กำลังโหลดข้อความของกูมันขึ้นแบบนี้
The sister was listening to พวกเราต้องกะพวกเราต้องไปช่วย
เรา
เราต้องหาโคบา
เราต้องหาอาชะแลงชะแลงเพื่อมางัด
Find the server E S E W E R คืออะไรวะ
อย่างมืดอะ วันนี้จ้า
คืออะไรวะ
แปลว่าอะไรวะไม่ไม่แน่ใจวะ
ไม่เป็นไร แต่เอาไงเราให้หาโคบา
ไฟฉาย
เชี่ย ปุ่มเดินอย่างยากอะแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไงปิดแบ็คแพ็ค ไป เพื่อน
เคตัว G backpack โอเค
โอเคป่ะ ไม่มีวะ เจออะไรบ้างไหม
น่าจะอยู่ใน นั้นแหละมั้ง
เชี่ยกูได้ยินเสียงหายใจไอ้สัส หุ้ย กูเจอโคบา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องหาไอ้นั่นอะ
วะเจอตรงไหนวะเก็บไปแล้วเหรอ
ข้างในข้างในอะไรเก็บละเก็บละ
อ๋อโอเค
ไม่ใช้ เออ อยู่ข้างนอกบอกว่าอีกอันหนึ่งอะ
จะอยู่ตรงข้ามรถตำรวจเปล่า
อืม ทางนี้มีทางกะมีไม้กั้นไว้วะ เฮ้ยเพื่อนกูเจอเชี่ยอะไรก็ไม่รู้
น่าจะต้องงัดตรงนี้เข้าไปหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวกูลองก่อน
ใช่ปะ
เอ้ยมึงฉายไฟฉายดิกูมองไม่เห็นเลยเลยอะ
หายก็ไม่ได้ช่วย
โอ้ กูไม่ได้กูมองไม่เห็นเลยเลยเอาจริงปะ
ต้องงัดทางไหนวะเนี่ย
มีอะไรปะ ไม่ได้ ต้องหาอีกอันหนึ่งอะหรืองัดรถตำรวจวะ
งัดดิลองงัดดิ
ไม่ได้วะ เฮ้ยกูลองงัดไอ้รูเมื่อกี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้วะ ได้วะได้วะลงดิ
อันหนึ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
กู กูมองไม่เห็น เฮ้ย กูมองไม่เห็น
นี่นี่ลงมา อ๋อ sewer น่าจะแปลว่าท่อระบายน้ำนะ
โอเค อ๋อ
เราไปหาน้องสาวกันเลย
โอเค กูลงมาละ
นี้ พยายามหา ออกของที่นี่
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรอ่ะเห็นปะ we can
We can run
we can run
พวกเราพวกเราวิ่งไม่สามารถวิ่งได้
แต่กูวิ่งอยู่นะ
ทางออก ท่อระบายน้ำ แม่งไฟฉายไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยเลยสะได้
เออ อือฮึ
สมชื่อเกมจริงๆว่ะเหี้ย
ทำไมวะ
แบบมันชื่อ The Dark ไง มืดสมชื่อจริง
ไม่ใช่ไม่ช่วยอะไรเลยอะ โอ้ยเฮียพ่อมึง
ๆเหี้ย สะได้
<laughs> อ่า
แล้ว jump scare หนึ่งกลุ่ม
อ่า หนึ่งกลุ่ม
scare หนึ่งกลุ่ม
เอาไปก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งที นี่ห้องอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นห้องเอกสารหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ไม่ได้ช่วยเลยเลยเอาจริง
ซื้อไฟฉายที่แบบมันสว่างสว่างมั้งวะ
เออ อะไรอ่ะ
เราพวกเราไม่เคยเห็นเธอเลย
เรามาถูกทางเพราะวะ
กูอะถ้า jump scare มันเด้งขนาดนั้น
โอเค
เชี่ย
อ่ะ
เปิด เปิดปิดเปิดปิด
โอ้โห
หรือ
โอเคห้องนี้ไม่เป็นไรแต่แรกกูเปิดกูกดอีกทีมันก็ปิดเลย
สายกูไม่ได้มีความสว่างอะไรเลย
อันนี้เห็นด้วยเลย
ข้างนู้นมีห้องว่ะ Power room
Power Room ปริศนาเหรอ
ลองไปดูตรง power room เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอแปลว่าต้องหากุญแจ Power Room มาดิ
generator generator ก็เปิดไม่ได้ main hallway ทางเดิน C เราไม่เคยเห็นเธอ
เราไม่เคยเห็นเธออีกแล้ว
เดิมเลยนี่หว่าเฮีย
ฝั่งนู้นนะเรายังไม่ดูฝั่งนู้นเลย
ลองแยกกันเดินสองทางไหม
อืมกูว่ารวมกันดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยพ่อมึงใครเจอไอ้สัตว์
เจอวะแต่มึงไม่รู้แต่ที่รู้เสียงกรี๊ดแม่งดังมากไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยพ่อมึงไอ้สัตว์
อันมึงแล้วแหละ
ไอ้กูโดนจับตะแก
นี่ ดีเพื่อนโชคดี
สวัสดี
เร็วมากๆเฮีย
She was too fast ไม่ใช่คุณยายสปีดเหรอเอา <laughs> เดี๋ยวมึงเปิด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 เปิด
ใจเย็นดิ จำสแกร์อีกแน่เลยสัส
ห้องเก็บของเหรอวะตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
ต้องทางเดินยาวเฮียนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยววันนึงนะเสียงแม่งดัง
โดนแน่
เฮ้ยเปิดไฟทำไมเล่าเปิดเออโหพอไม่
โดนแน่เฮีย
พอไม่เปิดก็มืดเลยอะเชี่ยมีไฟว่ะไอ้กูโดนแน่เลย
อะไรวะ
โดนแน่ไอ้โดนแน่
โดนเชี่ย
ว้าว
ไอ้สัตว์ตกใจเลย
เชี่ยเชี่ยอะไรอ่ะเชี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยสแกร์เหรอไอ้สัตว์เฮียตกใจเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียจำสแกร์ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นเราได้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย
เล่นแล้วเล่นจบดิเล่นจบเล่นจบอีเมนทางเดินอี
ไม่ใช่เพียงคนเดียว
ทางเดินอีวะ
Not the only one เธอไม่ใช่คนเดียวไม่ได้ต้องกลับไปแน่เลยเฮีย
ไอเอาเอาคอบาร์งัดได้ปะไม่ไม่มีแล้ววะ
มีแล้วอะดี
เมื่อกี้มึงนำมึงโดนหมดเลยกูไม่โดนเลย
โดนโดนโดน
เฮีย
เฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยกดไฟไม่ออกจันพีสวัสดีครับจันพี
อืม สวัสดีครับ
ไฟฉายกูไม่ได้มีผลอะไรย้อนฉายไฟฉายกูทีดิ
กูฉายอยู่กูก็ไม่เห็นดีอะไรเลย
Very good
ตามตามชื่อตามชื่อแมปจริงๆอะ
เฮียแม่ง
เดี๋ยวนะ
ไอ้สัตว์
ไอ้ลองลองกูว่าห้องนั้นเปิดได้แล้ววะไอ้ห้องทางซ้ายอะ
เฮียจัง ลองไปดูดิ ต้องมีห้องให้หากุญแจด้วยวะ
ไม่มีแล้วห้องมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยอ๋อ
ไม่ได้ดูทางนี้กันเลยอะ
เราเดินหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เราเดิน
อายุ
อ่ะ กูอยู่ห้อง power room
เปิดได้หรอกมั้ง
เปิดไม่ได้จริงด้วยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
ไหนอะ นี่มึงอะไหนอะ
คนแม่ไก่ นี่นี่นี่
ไหนอะนี่นี่มึงอะ ไหนอะ
มีทางให้ลงน้ำ ทางให้ลงน้ำด้วยว่ะเชี่ย
<coughs> อุ้ยเจอละ ลงไหม
ลงน้ำแล้วมันจะหาอะไรเจอไหมวะ
อืม ทำไมกูเห็นมึงโดน moonwalk วะ
ไม่มีอะไรเลย
เรามาจากทางไหนอะ
มาจากทางเมื่อกี้นี้แหละที่เราไปกัน ไงห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
ไหน
เฮีย
ไอโดนเหรอ
ตาย
ฮะ
<laughs> กูตาย
มึงตายได้ไงอะ
โดนผีจำสแกร์ใส่แล้วกูก็ตายเลย
เอ้าแล้วทำไงอะมึงเกิดไหน
นี่แหละเดี๋ยววิ่งไปหา
อยู่ไหน กูอยู่ หน้าห้องแรกที่มันเปิดอะ หน้าห้องแรกที่เราเปิด
ทางนั้นเลยแหละถูกแล้ว
กูหาไม่เจอ มาก่อนมาก่อน
แล้วรออยู่ตรงนั้นปะเดี๋ยวเดินไปหา
มึงเกิดไหนแล้วนะ นะ
ฟิวเข้าไปในห้องน้ำแล้วกูโดน jump scare ใส่กูตาย
กูตามอยู่ ห้องนี้เหรอ
นี่เนี่ยห้องเนี้ยไอห้องเนี้ยกูเข้าไปแล้วกูตายเลย
ใช่เหรอ ตอนแรกกูก็เข้ามาแล้วนี่มันไม่มีอะไรเลย
นั่นสิทำไมกูตายวะ
เออ ตอนแรกกูก็เปิดแล้วก็เข้ามาแล้วนะ
ไอ้นี่ไง นี่ไงกูเจอมึงแล้วกุญแจ
โอ้โหคีย์ซะเลย โอ้ไฟฉาย Unlock the door นะ ปลดล็อกประตูไป อุ้ย อ้าวไม่เดินไปอะเพื่อน
หนึ่งมันหยิบกุญแจอยู่
ไป ไม่ใช่ห้องนั้นนะ
จะเป็นไอ้ห้องนั้นแหละไอ้ห้องที่เราไปกันเมื่อกี้เนี่ย ที่เราไปแล้วโดน jump scare เมื่อกี้เนี่ย
ไป งั้นไป
กูต้องเป็นคนที่โดนตลอดเลยวะเชี่ย
<laughs>
stamina ก็น้อยจริง
กูวิ่งแล้วแต่ไม่น่าไปรถอ่ะมันบั๊ก
moonwalk moonwalk
แล้วห้องไหนที่เราออกมากันนะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อ่าปะห้องสแตร์
วิ่งอยากได้ช็อตเด็ดประจำคลิปอะไปดิ
ป่าได้เลยมาโอ้โหไม่ถือไฟฉายกูมองไม่เห็นเฮียเลยปะเนี่ยถือไฟฉายดีกว่าเอ๊ะอ๋อเพื่อนมึงขึ้นมาแล้วเหรอรอกูด้วยดิไม่มีว่ะ
ร้อย
ฮึบอ่าเตรียมพร้อมก่อนไง
มีไม่มี
ไอ้ปริศนาอีกแล้ว
ฉันเห็นน้องสาวว่า
ต้องการ power room เราต้องไป power room อะ Find the power room เอ้ย find the power เออนั่นแหละเฮ้ยนี่ไงกู
ว่ารูมอยู่ห้องตรงนู้นไงเพื่อนเอากุญแจมา
นี่ไงครับ นี่ไงกุญแจไปะ
หนึ่งเอากุญแจ power room มาก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเค
ปะ
room อยู่ข้างล่างนู่นใช่ปะ
ใช่ใช่
อ่าสแกนไหมนะ
ตึงโป๊ะอ่ายังยังก่อนยังก่อน
มาก็กรีดแตกหมดนะ
อืม
นู้นทางนู้น
ผีผีนี่ก็ไม่ได้ไม่น่ากลัวแล้วกับผีเกี่ยวหัวหรอก
อ่า
อย่าไปหาผลนะ
ผมด้วย stamina หมดอืดเป็นเต่าเลยตอนเนี้ย
กูวิ่งได้แต่ไม่ได้ไปหมดอย่างโกง
โจร Generator Power Room
ไงนู่นนู่นนู่น
เป็นเกมผีทั่วไปนะผีต้องมาช่วย
ใช่เลยโอ้ไอ้เหี้ย
นั่นไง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 
ล้างดำๆว่ะแหม่บอกแล้วให้ใช้สบู่ไอ้
ที่ลิฟต์ไปที่ลิฟต์เพื่อเปิดไฟ
ไม่คิดว่าไอ้นี่ใช่น้องสาวเราเปล่าวะ
กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ
ไปที่ลิฟต์เหรอไปเปิดไฟเนี่ย
ไปที่แป๊บนึงมีกุญแจอยู่
Press on the red light to turn on the power กดปุ่มแดงอ่ะ
ปุ่มแดงเพื่อเปิด ปุ่มแดงเพื่อเปิด ทำไมให้กูกดปุ่มขาว
อ้าว
เพื่อน
ทำไมอ่ะ
มาบนลิฟต์
อ่าฮะ อุ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
กูมาละ
อ่าอ่า
กูมาละ
อ่า
อ้าวทำไมมึงนอนล้มลุกคลุกคลานแบบนั้นล่ะ
ติดกูติดอ่าได้แล้ว
โอเค อุ้ย ในถ้ำเหรอ
มีค้อนป่ะเพื่อนฟาดหัวมึงได้ป่ะ
เฮ้ย ใจเย็นด้วย เรามาด้วยกัน อะไรอ่ะ
มีทางโน้นกับทางโน้นว่ะ
ไปด้วยกันดิ
ตันทางนี้ตันทางนี้ตัน
โอเค โหไฟฉายแม่ง โหเขากดดีๆเลย
เดี๋ยว มาในสัญชาตญาณของตัวเองไป
ตันหรือเปล่า ตัน
นี่ไง
อ้าว ไม่ตันนี่หว่า
ยูโกไปเลย
ไป
ไปเปิดเลยเพื่อน
เฮ้ย รีบไปดีกว่า
ไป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 
ที่เดิมแล้วไปที่เดิมแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ที่ ที่ไปที่ห้องด้านบนไปที่ห้องด้านบน ที่รูเมื่อกี้เนี้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปดิไปดิไปดิ เชี่ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย
ร้องไห้แล้วนะไอ้เหี้ยตายกูกูตายกูตายไอ้สัส แน่ไอ้เหี้ยกูตายแน่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ตายแน่
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรใครตามมาไม่มีใครตามมา เร็วไอ้เร็ว
บนด้านบน
ชึบชึบ ไม่น่ามีอะไรหรอก หมดแล้วจำแคร์ตรงนี้หมดแล้ว อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากลองว่ะตายป่าวะ ตายนี่วิ่งไกลนะ อุ้ย
อะไรวะเนี่ย Get out this place ออกไปจากที่นี่เหรอ ไงวะต้องลงน้ำ
หาทางออก หาทางออก
ต้องลงน้ำเหรอวะเพื่อน
กูไปแล้วเพื่อนเจอกัน อุ๊ยลงไม่ได้ไอสัตว์ กูไปแล้วอ้าว อุ้ยกูล่วง
ก็ล่วงไอ้สัส
เอ้า กูล่วง
ก็ล่วง
<laughs>
ต้องหาทางออกแล้วล่ะ นี่ดูเหมือนเขาวงกต ไปจากที่นี่กันดีกว่าจะออกยังไงวะ
Escape them มึงใช่ทางนี้ป่ะวะ มึงไม่ใช่ทางนี้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย คอบา เฮ้ย
มาก่อนเอามาก่อน
โอ้
อะไรอ่ะ ค้อนค้อนไอ้เชี่ย
เฮ้ย ให้กูบ้างก็ได้นะ ไม่แบ่งกูเลยอ่ะ มีของกูขอมีอาวุธประจำเฮ้ย
นั่นไงเพื่อนน่ะไปเอาดิไปเอาดิไปเอาดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
วะ
โมเดลปั้นไม่เสร็จเหรอเอ้ย ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่ละ มันจงใจเกินไปแล้ว
นี่ไม่มีหัวนะเพื่อน ถ้ามีของไปเอาดิ
ไปไปกลับทางเดิมดีกว่าปะทางตรงยาวๆ กูว่ามั่นใจได้สุดละ
อ่านมาดิเพื่อนไอ้เชี่ย
เชี่ย
แม่งบังคับเราอ่ะ
อ่าไปเลย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก มันลุกมาวิ่ง มันลุกมาเดินแล้วก็แค่วิ่ง เอาไงต่อดีวะ เฮ้ย กูได้ยินเสียง มึงได้ยินเสียงไหม
ยินดิ
เฮ้ย อะไรอะ ค้อน
ค้อนค้อนค้อน เพื่อน
มึงเห็นอะไรสีเขียวไหม
ไอ้อะ
เฮ้ย
คาบานิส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 
มึงมี มึงมีคอบาดิ ไปไปไป
เดอะเมสทางไหนล่ะไอ้เหี้ย
ทางซ้ายมีแดง
นั่นอะไรอะ
อะไรอะ
นั่นอะไรอะ exit exit exit
exit คอบาเปล่าวะ ไอ้คอบา ไอ้คอบา
กูเห็นใครยืนอยู่ไม่รู้ไอ้เหี้ย ทางนู้นทางนู้นเชี่ยเชี่ยแล้ว
ทางไหนไอ้
นู่นไง
เมื่อกี้มึงปลดคอบาได้ไม่เห็นเหรอ
กูเห็นแล้วแต่มันเขียนทางนี้ว่า exit อะดิ
ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอ มันเชื่อถือได้เหรอวะ
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยใครเดินอยู่อะ เฮ้ย
ไม่รู้เหมือน
เฮ้ยไอ้มันยืนได้ไอ้สัส
ยังไงนั่นไงใช่เปล่า
เข้ามาปะ ค้อนปะค้อนค้อน
ไม่ได้มีเขียนไว้อะ เราต้องเข้าไปในทางที่กูเปิดเมื่อกี้นี้ก่อนวะ
hammer นี่ไง hammer
การค้อนต้องการค้อน มีค้อนสองอันเลยมึงจะเอากี่อันไหนสัตว์
เฮ้ยอันนี้เปล่าวะ อันนี้เว้ย เฮ้ย
เฮีย
ไอ้กูเข้าไม่ได้ ไอ้
ไม่ได้ก็ต้องได้
ไอ้กูมาแล้วไอ้
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้ย open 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 the exit door มันบอกแบบนี้
เปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปไปไปออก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 
กูออกได้ที่ไหนแล้วกูออกไม่ได้
ไป มาแล้ว
กูวิ่งละ
ไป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 ไอ้เฮียไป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 
เชี่ยอะไรเนี่ย เปิดเปิดเปิด
อ้าว
เอ้าอ้าว โหเสียงเปิดประตูโคตรดังเลย อะไรอ่ะ
คือ continue in chapter two ไอ้สัตว์
chapter two
อ๋อ
<laughs> Holy อยู่คาซีนปะ
ซีนแคสซีน อาจจะ jump scare ก็ jump มาเร็ว
บึมบัมซัมบี้ อะไรอ่ะมันคืออะไรกันแน่ <laughs> เหมือนเราเป็นแค่นักสืบแล้วก็มาหาตามหาน้องสาวน้องสาวเมื่อกี้เหรอ
อ่าจบแล้ว chapter one
<laughs> โอ้ชิต